สวัสดีครับวันนี้มาพบกับสุริยาบ้านสวนนะครับผม มื้อนี้ ก็มา นำเสนอนะครับผม การตัดข้าวนะครับผม ตอนนี้ก็ตัดไปแล้วนะครับ ก็ ไร่นี่ก็ เป็นไร่เดียวนะครับคือไร่ ประมาณ3ไร่แต่ว่าเฮ็ดเป็นแปลงเดียวนะครับผม นะครับก็ตัดลงไปแล้วนะครับผม พอดีนะ เป็นเจ้าแรกนะครับของหมู่บ้านนะครับผมเพราะว่าก็บ่มีผู้ใดกล้าเฮ็ดแบบผมนะครับ นี่นะครับ หม้องนั้นก็คือหม้องสามข้าวนะครับ สามก็จะบ่ได้ตัดนะครับ ครับ ก็ตัดไปประมาณ2ไร่นะครับผม ก็เฮ็ดเป็นปีที่2แล้วล่ะ แต่ผู้ใดมาเห็นเขาบ่เคยเห็นเขาก็ ว่าผีบ้าครับ ตัดมันเฮ็ดหยังนะครับ ข้าว ก็บ่เป็นหยังนะครับผม เพราะว่า ความคิดแต่ละคนบ่คือกันนะครับผม ที่ตัดเพราะสาเหตุอิหยังว่าติ หญ้าหลายครับหญ้าขึ้นหลายแรง ก็เลยต้องตัดนะครับผม เสียดายบ่บ่เสียดายนะครับผม เพราะว่าก็เคยเฮ็ดมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ขึ้นหนาอยู่นะครับก็แต่ว่ามันก็ปนไปกับหญ้านะครับผม เอายากนะครับ ตัดไปครึ่งหนึ่งนะครับผมก็ประมาณ2ไร่ เพราะแปลงนี้มันอยู่ประมาณ3ไร่นะครับแปลงใหญ่พอสมควร ครับตอนเย็นๆนะครับลมก็แห้งๆอยู่ดอก ครับ คันผู้ใดบ่กล้า บ่เคยเฮ็ด ก็ลองเบิ่งก่อนก็ได้ครับผมจักงานสองงานนะครับ จะได้รู้นะครับว่า ตัดกับบ่ตัดมัน เป็นจั่งใดนะครับผมคันคนที่จะลองเฮ็ดนะครับ บ่ต้องเฮ็ดหลายเหมือนผมนะครับผมของผมนี่คือ บ้าพอสมควรล่ะ คนหมดหมู่บ้านก็ว่าผีบ้าแล้วครับผม มาตัดข้าวเจ้าของเล่นนะครับ นี่นะครับ ครับ ตรงนั้นก็สิเป็นคันแท ปลูกไม้สักปลูกกล้วยนะครับผม คันนาทองคำ แต่มื้อรุ่นสิไปถ่ายเบิ่ง ตอนนี้กล้วยก็เริ่ม ยุบลงแล้วล่ะก็สิเหลือแต่ สักนะครับ มันก็เริ่มตายพายแล้วนะครับผม สิเริ่มเอาออกแน่แล้วล่ะ นะครับยาวไปพุ่นเลยนะครับผม กล้วยตายพายผมก็สิเอาออกเพื่อให้สักมัน โดดเด่นขึ้นไปนะครับผม สิมีสักแล้วก็ยางนานะครับแล้วก็ ต้นพะยูงนะครับผม กอใดที่ยังบ่ตายก็จงไว้ก่อนนะครับผม เพื่อสิได้เอา ผลมันต่อไปนะครับผม นะครับ ก็ลองเบิ่งนะครับผมการตัด กล้านะครับผม ก็ มันสิว่ากล้ามันก็บ่แม่นดอกเพราะว่ามันเป็นข้าวหว่าน การตัดข้าวล่ะครับการตัดใบข้าว ครับ มื้อนี้ลมอากาศดีมากลม แรงเป็นตาหน่าย เบิ่งแต่ต้น ยูคาไหวเอ็นนะครับผมลมบรรยากาศดี นะครับ โควิดก็บ่ได้ย้านนะครับผมเพราะว่า มันโล่ง โล่งครับอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาปราศจากโรคนะครับผม อย่างก็ไร่นาเป็นไร่นาอินทรีย์นำธรรมชาตินะครับผม นะครับว่าสิใช้สารเคมีฆ่าหญ้ามันก็บ่แม่น แนวทางของผมนะครับผมใช้ วิธีทาง โบราณแหน่จักหน่อยนะครับผมรักษาไว้นะครับ นะครับ เสียงเขียดจะนาเขียด ฮ้องนะครับฝนตกฝนหยังก็มาไต่ได้หลายหลายครับผม เป็นธรรมชาตินะครับผม ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้พอส่ำนี้ก่อนนะครับผมมีหยังอัปเดตใหม่ๆนะครับผม เดี๋ยว ข้าวเกิดหรือบ่เกิดจั่งใดจั่งมาอัปเดตให้ เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับผมขอบคุณครับ